พื้นที่ในป่าครับพื้นที่ในป่าทางหน้าหมู่บ้านก็เป็นจุดที่มืดและผู้คนก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ตรงนั้นครับแล้วจุดต่อไปก็คือทางรีสอร์ทครับเพราะว่าแถวนั้นก็ ถ้าสมมติว่าเด็กเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็ จะมีคนต่างหมู่บ้านที่เขาไปอยู่ตรงนั้นกันเยอะครับ
แผนที่พื้นที่เสี่ยงในชุมชนที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยงไม่ให้คนคิดร้ายมีโอกาสก่อเหตุล่วงละเมิดด้วยวาจาคุกคามทางเพศหรือทำร้ายร่างกาย
มั่วสุมกันอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ คือ ตรงสนามมะนาวนี่
นี่คือหนึ่งในแผนการขับเคลื่อนชุมชนปกป้องคุ้มครองเด็กบ้านใหม่สามัคคีคะฉิ่นตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวหนูนาไปด้วยนะคะ
ที่นี่เป็นชุมชนชาติพันธุ์คะฉิ่นแห่งเดียวในประเทศไทยมีประชากร 800 คนเป็นเยาวชนประมาณ 60 คน ที่ผ่านมามีชาวบ้านบางส่วนใช้ความรุนแรงในครอบครัวสาเหตุจากการเมาสุราและเสพยาเสพติด ขณะที่คนต่างถิ่นที่เข้ามาในชุมชนก็มีพฤติกรรมไม่น่าไว้ใจ เป็นที่มาของการร่างแผนมาตรการปกป้องคุ้มครองเด็กให้ความรู้ด้านสิทธิแก่เด็กๆให้ผู้ปกครองและคณะกรรมการมีหน้าที่ดูแลให้บุตรหลานปลอดภัยไม่ให้คนภายนอกเข้ามามั่วสุมภายในชุมชน นอกจากนี้ยังกำหนดขั้นตอนปฏิบัติหากเกิดความรุนแรงในทุกรูปแบบด้วยแผนการตอบโต้จากเบาไปหาหนัก
ทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆเลือดตกยางออกนิดนึงหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะว่ากล่าวตักเตือน ค่ะถ้าเกิดว่าแบบรุนแรงมากอย่างเช่นการละเมิดทางเพศหรือการทุบตีทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ มันเกินที่เด็กๆเขาจะทำหรือชุมชนจะทำเราก็จะแจ้งหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องอย่างเช่นตำรวจอย่างเช่นรพสตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมาตรการเนี่ย เป็นผลดีต่อชุมชนมากค่ะ
ซึ่งมันจะผลกระทบมันมาจากการดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ การค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะส่วนตัวพวกหนูอะค่ะจะเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะผ่านรถ ผ่านขี่รถค่ะขี่รถผ่าน คนที่เมาเหล้าอะค่ะเขาก็จะชอบแซวบูลลี่บ้างแล้วก็คุกคามทางเพศอะค่ะ
ชาวคะฉิ่นครอบครัวนี้คือหนึ่งในเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวซึ่งได้รับการช่วยเหลือคุ้มครองรวมทั้งติดตามเยียวยาและให้การบำบัด ก่อนนำกลับคืนสู่ชุมชน ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมทำให้โรงเรียนบ้านอรุโณทัยซึ่งมีนักเรียนกว่า 2,000 คนนำมาตรการนี้ไปปรับใช้เพื่อจัดตั้งโรงเรียนปกป้องคุ้มครองเด็กต้นแบบ
อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับคณะครูก่อน แล้วก็มีสร้างมาตรการ กับนักเรียนและคุณครูและก็ชุมชน แล้วทำข้อตกลงร่วมกัน ครับแล้วก็เมื่อกี้เราคุยกับแพนว่าเราจะทำศูนย์ห้องเรียนด้วยเรื่องของ งานความรุนแรงต่างๆแล้วก็รวมถึงเรื่องของทางเพศต่างๆนะครับเราก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปให้มันดีและยั่งยืน นะครับเพื่อเป็นการคุ้มครองเด็กอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
แต่ที่เนี่ยมีรูปธรรมในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องวิชาการในเรื่องของเนื้อหาอะไรต่างๆเราให้สองก็คือเรามีกลไกเซตกลไกคณะธรรมขึ้นมาสามก็คือกลไกในการส่งต่อ และก็กลไกในการที่จะขยายผลในระยะต่อไป เพื่อให้พื้นที่ทุกพื้นที่ในชุมชนพื้นที่ทุกพื้นที่ในโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กครับ
ปัญหาเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงตกเป็นเหยื่อความรุนแรงยังเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนอื่นๆของจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดองค์กรภาคีเครือข่ายจึงเตรียมขยายพื้นที่สร้างชุมชนและโรงเรียนปกป้องคุ้มครองเด็กอีกอย่างน้อย 8 ชุมชนและ 8 โรงเรียนภายในปีนี้ พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน